ฝนตกทุกคน ฝนตก แม่กับอเล็กไปซื้อของร้านเอเชีย ฝนตก2-3วันแล้วเนี่ย มันเป็นพายุ ก็บอกอเล็กขับรถระวังด้วยลูก <laughs> ดูซ้ายดูขวาดีๆ
อืม
บางทีถนนลื่น ถนนลื่นเพราะอากาศหนาวแล้วอะเนาะ เออ ไปซื้อของร้านเอเชียก็ โอ้ <laughs> หมดไป1,000โครน <laughs> เออ นานแล้วไม่ได้ซื้อ
นี่อย่าง
น้ำมันเยอะเนี่ยลูกน้ำมันขัง น้ำมันระบายไม่ทันน่ะ มันตกมาทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ก็ฝนตกแรงมาก
นี่ยังดีขึ้น เมื่อวานตกเยอะกว่านี้
ใช่
วันนี้ดีขึ้น พรุ่งนี้ดีขึ้น
อืม
แต่จะตกเนี่ยทั้งวันเนี่ย แบบเนี้ย จริงๆ อากาศมันไม่ได้หนาวเลยนะหยอง แต่ว่าด้วยมันความมันเฉอะแฉะอะเนอะลูกเนาะ เออ
อืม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 
ชิคดิชิคดิ
Jag vet.
สีเสื้อเล็กเธอเหมือนไอ้ใบไม้ใบไม้สีเลยลูก
ใช่
เออ เข้ากับบรรยากาศเลย เออ คือสวยมากอะทุกคนดูใบไม้ข้างหน้านั่นน่ะ ดู สวยมาก ทุกคนนี่คือของที่ไปซื้อร้านไทยมาก็มีข่า กระชาย ตะไคร้ พริกแห้ง อันนี้น่าจะ1 กิโลพริกแห้งเขาบอกว่าเผ็ดมากเขาว่างี้ เออเราก็ใส่ทีละ3 เม็ดก็พอ ก็เป็นผงพะโล้จ้ะเป็นผงก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น มีอันนี้หมูแดงผงหมูแดง มีลูกชิ้นปลามีลูกชิ้นปลาเต้าหู้เต้าหู้นี่ปลาเต้าหู้นี่ มีอะไรอีกรสดี ซื้อห่อใหญ่มาเลยรสดีอันนี้ แล้วก็ปลาร้าอันนี้เป็นปลาร้าปลากระดีเป็นต่อนเนาะทุกคนเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นตัวเลย ก็เป็นน้ำปลาร้าขวดเล็ก แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกสำเร็จรูปอเล็กยกไปนู่นเลยครับ
Ne bileyim ben.
แล้วก็ แล้วก็ได้ซอสหวานมา1ขวดทุกคนให้ทายว่า ราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้965โครน ก็ตีไปสัก เกือบ 3,000 โครนนะทุกคน เกือบ 3,000 โครนอะ นั่นแหละทุกคนจ้า แต่ว่าก็อันนี้ก็ซื้อมาห่อใหญ่เลยก็กินได้เป็นเกือบปีนู่นแหละทุกคน อ่ะ แล้วก็นี่นะ นี่เขาก็ปกติมันก็จะประมาณนี้เขาจะขายประมาณนี้อันนี้ก็คือห่อใหญ่เลยเนาะ200 กรัมปกติเขาจะขายแค่100 กรัมนะทุกคนกระชายก็สวย ค่ะ ก็โอเคเลยทุกคน อ่ะตีไปเกือบ 3,000 โครนอ่ะทุกคน <laughs> ได้ของไทยมา
สวัสดีครับทุกคนผมเพิ่งกลับบ้าน
ถึงบ้าน
ครับเพิ่งถึงบ้าน วันนี้กินก๋วยเตี๋ยว หมู ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูหมูสด
หมูลวก
หมูลวก
เนี่ยทุกคน
ตรงนี้ต้มเส้น
นั่นเป็นเส้นเล็ก
ใครจะได้
อันนี้เป็น น้ำซุปลูกชิ้นจ้ะทุกคน
แล้วก็มีหมูสดตรงนี้โอ้นานมากไม่ได้กินหมูสด
นี่ หมูสดลวก หมูหมักนุ่มแล้วก็ลวก โอเค นี่ผัก <laughs> ผักก็เหี่ยวหมดแล้วทุกคนเส้นเล็กนะ อะไรอีกอะ
I'm falling. Go in. I'm doing
ใครจะเอาอีก อ่ะปรุงรสก่อนปรุงรสก่อน
Ferien har sin kylskåp. Nej, jag tror vi inte har packat. Alltså, Next step. Nej.
ลูกชิ้นนี่เรา ตักออกด้วยนะทุกคน
ครับ
ได้ให้มันสุกนะ
อันนี้
กี่ลูก
ว่าห้าลูกใช่ไหม
Jag har en grattin.
อ้าวมันก็ทิ้งผมครับ ก็เอา
Eller
Funny. หัวไชเท้า ว้าว
จ้าทุกคนไป วันนี้ฝนตกมันตกมา2-3 วันแล้วจ้ะ เลยอยากกินอะไรร้อนๆนะทุกคนก็เลยได้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นที่เราทำเองนี่แหละ แล้วก็เป็นหมูหมัก นุ่มเนาะ แล้วก็ลวกนิดนึงอ่ะทุกคน
จะได้มี
ไปกินข้าวแลงกันจ้า โอเคทุกคนกินข้าวแลงจ้ะ
อือหือ
เขาเล่น
ค่ำมืดเหมือนเดิมวันนี้
ทำมืดมีกลางบาน
มีกันบ้านเหรอ กินกินกินไป
อ๋อ
อะไร
ซุป อืมอืม เพราะ Det där var gott.
Åh, vad gott.
Varför var soppan typ jättegod idag?
Mm. Idag? Andra dag då.
Mm. Och spagettin var också god, va? Det smakar så annorlunda.
Säger vi liga.
อร่อยใช้ได้
อืม
ใส่กระเทียมเจียวหน่อย แปลกปะล่ะ
แตกมาก
มันมืดทุกคน มืดแป๊บเดียว
มันก็มืดอย่างนี้แหละ
Så lång tid till sommar. Ja, med tanke på att hösten precis har börjat.
มีหลายเพื่อนเพื่อนหลายคนปั่นจักรยานวันนี้
ฝนมันตก
อือฮึ
ทุกคนพยายาม save ค่าใช้จ่ายนั่นแหละ แต่ว่าค่าใช้จ่าย กับไอ้นี่มันไม่ไอ้นี่เลย เงินเดือนกับ ค่าครองชีพมันไม่ balance กันเลยทุกคน ของแพงมาก
อืม
อเล็กจะซื้อหนังสืออีกสองเล่มเหรอ
คิดว่าครับ
อืม
หนึ่ง เอ่ม678คิดว่า
หนึ่งเล่ม678
ครับ
แล้วเล่มที่สองอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูเพราะว่าผมเปิดอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ปฏิโท แล้วก็ปิด
ดุล1,000
ดูราคาแล้วก็
อืม แพงจัง
อือฮึ อันนี้ถ้าซื้อใหม่ทุกคนแต่ว่าถ้าซื้ออันเก่า ที่
ที่เขาใช้แล้ว
นักเรียนในค่าเช่าแล้วมันจะ
มือสอง
ลดราคาทุกคน
แล้วมันเนื้อหามันเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
ไหน
Men innan bok det är samma. Vad ord kanske de skriver på nytt och sånt.
Ja. Ja, ja, nej, exakt, ja. Det är det som är problemet.
Det är problem. ซื้อหนังสือเก่ามาแล้วทีนี้ บทเรียนก็จะเป็นบทเรียนใหม่ๆอย่างซิอย่างเงี้ยก็ใช้ไม่ได้
อืม ว่าคุณครูบอกอ๋อ
ต้อง
ปีนี้หนังสือนี้เรา number 7
อืม
แล้วก็sånnทุกปีหมด แล้วก็ครูก็บอก หนังสือปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วมันไม่เปลี่ยนsånn
มันไม่เปลี่ยนเยอะแต่มันก็ยังเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
เยอะ อืม ครับประมาณ
อืม มันทิวสอบเป็นไงบ้างวันเนี้ย
ดีมาก
อืม
คิดว่าคิดว่า
คิดว่า
คิดว่า
เดินออกจากห้องสอบ ก่อนเพื่อนเลย
อืม
Och då så du brukar gå tidigare från prov?
Jag brukar inte sitta kvar längst. Mm.
Det är rätt lätt att ändra någonting om man sitter kvar.
Mm.
Mm.
Ibland bra, ibland dåligt.
Mm.
ถ้าเดินออกก่อนแล้วทำได้โอเค
Ja.
ถ้าเดินออกก่อนแล้วทำไม่ได้นี่แย่อะมีเวลานั่งคิดอีกตั้งนาน
Mm.
อืม
อืม
Mm. แซ่บจริง
อืม
ทำไมมันเงียบจังวะ Eller är det bara jag? Det är som, man เงียบ
All the birds are dead.
ทุกคนอยู่ในบ้าน
Ja.
ทุกคนแบบไม่อยากไปไหนเลิกงานมาแล้วก็อยู่ในบ้านเลยฝนมันตกไงทุกคน
Det kommer en storm.
อืม Ja, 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 ja.
Mm. Kommer till Uppsala? Inte?
Inte på det viset.
Okej.
แล้วก็มันสบายทุกคน
Så
เงียบเงียบ
อืม
สบาย ดี
i USA kom det på 3 timmar kom det regn för 3 månader.
Ja, det var ju milt.
Ja, milt regn.
อืม
ถ้า
Nej.
พายุเข้าสวีเดนแต่ว่าเราคงจะโดนห่างๆมันอะ
อืม
USR เขาทุกปีแบบเป็น ไอพายุ
อืม
ทอร์นาโดอะ
Mm.
น่าสงสารเขานะพูดถึงอะภัยธรรมชาติน่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
Mm.
โดนทุกปี
ใช่
Jag tror USA skulle ha Hasipha sekundmeter i vind.
อืม
แรงมากทุกคน
ทั้งน้ำท่วม
Och Sverige tycker det är jobbigt när det är Sippa.
55 meter per sekund.
Ja, någon där.
โอ้ผมกับน้องดูทุกวันเพราะว่ามันเข้าในโซเชียลมีเดียทุกคน
อืม เมื่อเช้าแม่ก็อ่าน
อืม
Vad fan god
อะไรมา
ไอ้จัมโบ้
Jumbo till jumbo platå.
แมทธิวโค้ชให้เพิ่มน้ำหนัก
อืมแมทธิวก็กินไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟอง
ทุกเช้า
เพิ่มกล้ามเนื้อ
Ja.
อืม
Jag tar ett ägg varje morgon.
ไข่หนึ่ง ฟองจะไม่ช่วยอะไร
Jag tar ett ägg varje morgon.
ต้องกินสี่
Du visst behöver loss nu?
Nej.
Det var typ att äta fyra.
Ja.
Nej, jag säger jag tror ett ägg kommer inte hjälpa. Alltså.
Nej, inte heller.
Jag skulle starta långsamt bara. Jag tror jag börjar äta som dig liksom. Tänk sig som en gris, men det är samma sak.
Men två ägg är ju ingenting.
Ett.
Jag vill äta till med det.
Ja, nej. Ja, det är inte gott. Det är fortfarande, det är bättre än vad det var förut, men det är inte gott fortfarande.
Ja, jag förstår det.
เพราะไข่มันไม่หอม
ไข่ไม่หอม
ถ้ามีอาหารที่ไม่ หอม มันไม่แซ่บ
อืม
ปลาแดกมันแซ่บ
อืม นั่นไง ติดใจปลาแดก
อืม
ปลาแดกเหม็นก็ยังว่าอร่อย อืมไข่เหม็น ไข่ต้มเหม็นแล้วยังไม่อร่อยอีก
อืม
อืม
ตำซั่ว
อืม
ไก่ทอดเกลือ
อืม
นั่งนี่สองคน
อืม
กิน
อืม
โอ้
เออ
จำได้ไหม
จำได้
ไทยนี่ใช่ไหม
อืม
ทุกคนจำได้ไหม
อืม อยากกินอีกเลย เดี๋ยวพรุ่ง
ถ้ามีวันที่แม่ ไม่อยากทำอาหาร
วันที่แม่ไม่อยากทำอาหารอยากได้ไก่ทอดเกลือ อ่ะ ก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ว่ามันง่ายง่าย
วันที่แม่ไม่อยากทำอาหารคือพาแม่ไปกินร้านอาหาร
อืม
ถ้าแม่ไม่อยากทำอาหารอยากยาก
ยาก
ถ้าแม่ทำอยากทำ
ๆมันไม่มีอะไรยากสำหรับแม่เลยอ่ะ
อยู่
อืม
สุกี้มันยาก
สุกี้ยากตรงไหน
มันต้องทำเยอะแยะ
ไม่ของมันเยอะเฉยๆมันไม่ได้ทำยาก
ถ้าแม่ทำอะไร ถ้าแม่อยากทำอะไรง่ายๆก็ กินไก่ทอดเกลือตำซั่วอืม อืม
บอกว่านี่คืออยากกินแม่นบ่
แหนม
อ้าว
ได้ยินบอกทุกคนอีสาน
อีสาน
มี
แมน
แม่เป็นคนสอน
แม่เป็นคนสอน จะกินมื้ออื่นก็ได้
มีบอกไก่ที่บ้านมี
มีไก่
ปลาแดกแม่ซื้อไปแล้ว
ซื้อมาแล้วปลาแดกนั่น เส้นขนมจีนก็มี
พริกแห้งก็มี
พริกแห้งก็มีพริกสดก็มี
พริกสดก็มี
อืม
มะนาวก็มีมะเขือเทศมีบอ
มี อืม
มี กินอะไรพรุ่งนี้
อืม อเล็กไม่ต้องกิน
อะไรกินพาสต้าได้
Jag ska så joina.
อเล็กมาเฮ็ดกินเอง
อืม
อืม
Ja, du kan äta chicken nuggets. Jag och mamma äter
Köp chicken nuggets mig då.
นะ
Det finns inte.
salt chicken. Ja.
Du bara så lurar.
อิ่มหรือเปล่าเห็นขูดจนหมดแล้วเนี่ยหยอง
Ja.
อิ่มหรือไม่อิ่ม
Mm.
จริง
Dina protein här.
ทางนู้นเอาหมูเป็น3 ขีดนั่นนะ
อืม
ขอหมู3 ขีด
อืม
Inte bra bro. Det är bara ensam.
Jag måste äta.
Jag också.
อืม ค่ะ
Måste gå upp i vikt nu typ.
Kommer du?
โอเคจ้ะทุกคนจ๋าก็มื้อค่ำค่ำกับค่ำแล้วก็โหลดคลิปออกจากกล่องยากยากจ้ะ
Jag väger 61
ยากมาก
เอ้ยใส่เวลาโดนคักเมื่อก่อนนี่ทำคลิปเร็วอยู่ตอนนี้คือ ระหว่างกล้องกับโทรศัพท์มันต้องเข้า Instant Link อะทุกคน ตอนนี้ก็คือโหลดคลิปยากโหลดออกจากเครื่อง กล้องนี้ไปหาโทรศัพท์ยากมาก
อืม
ต้องใช้เวลา ทำคลิป15นาทีโหลด2ชั่วโมงกว่า เออนั่นแหละทุกคนโอเคฝากคลิปไปสำนีจ้าเดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะ สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
Bye bye.